สวัสดีครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ มีชานนะครับ มีชานเลี้ยงนกแบบต่อดินนะครับ ทำจาก หวายเทียมขนาดสิบมิลนะครับ มีตั้งแต่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบนะครับ อตอนนี้มีของพร้อมส่งทั้งหมดเลยนะครับมีของพร้อมส่งทั้งหมดเลย นะครับชาน มีทุกขนาด นะครับมีทุกทุกราคานะครับตั้งแต่ตัวห้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้มีของพร้อมส่งนะครับมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับซื้อเยอะลดได้ครับหรือว่าใครจะรับไปขายต่ออ่าทางเราก็มีบริการ ให้แบบราคาส่งนะครับมีทั้งราคาส่ง แล้วก็ราคาขายปลีกนะครับอ่าจะเป็นตะข่ายคุมกรงชานก็มีนะครับตะข่ายคุมกรงชานนะครับสำเร็จเลยนะครับไปถึงก็ใช้งานกันได้เลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นกรงเลื่อยอยู่หนึ่งใบนะครับเป็นกรงไม้ หนึ่งใบนะครับตัวนี้ อ่าเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับแล้วก็จะเป็นพเนียด ซ่องชานนะครับ ของนกเขาใหญ่แล้วก็ซ่องชานนกเขาชวาแล้วก็เทนฟาดลานนะครับพเนียดเราก็ยังมีอยู่ นะครับ อ่าพเนียดสวยๆกันเลยนะครับก็ใครจะเอาก็ทักเข้ามานะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ที่ผมให้ไว้ก็ได้ครับเป็นเบอร์โทรนะครับอ่าตาม ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรที่ผมให้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างบนนะครับเป็นพเนียดซ่องชานนะครับพเนียดซ่องชาน นกเขาใหญ่นกเขาชวามีนะครับมีของพร้อมส่งเลยนะครับมีของพร้อมส่งเลยแล้วก็จะมีกรง แล้วก็จะมีเป็นกรงชานนะครับกรงชานเลี้ยงนกแบบต่อดินนะครับไม้ส่งไม้ซาวเราก็ยังมีค่าอยู่ตลอดนะครับสิบเมตรแปดเมตรมีของตลอดนะครับอ่าอันนี้ให้ดูเป็น กรงชานนะครับเลี้ยงนกต่อดินนะครับ พูดเยอะไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยว เวลาเยอะมันนานแล้วมันลง YouTube ค่อนข้างที่จะยากนะครับลงเคยลงหลายครั้งแล้วนะครับถ้าเวลานานๆแล้ว ลงไม่ได้ครับเน็ตไม่เสถียรนะครับลง YouTube ไม่ได้ถ้าใครจะเอาก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า สองนะครับกรงชานนะครับตะข่ายคุมกรงชานนะครับ มีสำเร็จเลยนะครับมีสำเร็จเลยหรือว่าจะจัดแบบครบชุดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพเนียดจะเป็นกรงก็ได้นะครับกรงตัวนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับเลือกอยู่ใบเดียวนะครับกรงไม้นะครับ สำหรับกรงชานก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ จบรีวิวไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ